ต้องยอมรับว่าการเปิดตัวไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะหลายคนก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าเนี่ยเทียบจากราคาเป็นดอลลาร์สหรัฐเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เพิ่มจากรุ่นเดิมนะคะทั้งที่ปกติเนี่ยจะขยับขึ้นทุกรุ่นแต่ถ้าเทียบเป็นเงินบาทไทยหลายคนอาจจะร้องว้าวได้ว่าทำไมแพงจังนะคะถามว่ามาจากค่าเงินบาทหรือเปล่าค่าเงินบาทอ่อนค่าจริงค่ะแต่ถ้าเทียบแล้วค่าเงินเยนอ่อนค่ากว่าแต่ถ้าไปเทียบกันแบบ Apple to Apple แล้วนะคะก็พบว่าดูเหมือนค่าเงินเยนเนี่ยที่อ่อนค่ากว่าแต่ไม่ได้ทำให้ราคา iPhone สูงกว่าตรงกันข้ามค่าเงินบาทอ่อนค่าน้อยกว่าราคา iPhone บ้านเรากลับสูงกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะคะโดยถ้าเราไปดูนะคะสำหรับสาวก Apple น่าจะดีใจค่ะเพราะว่าครั้งนี้ประเทศไทยได้กลับมาเป็น Tier 1นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการซื้อคืออุปกรณ์จากทาง Apple เนี่ยพร้อมๆกับคนที่อยู่ในอเมริกาเลยนะคะพูดได้ว่าเป็นคนที่สามารถได้สัมผัสกับอุปกรณ์แล้วก็มีสิทธิ์สั่งซื้อก่อนใครนั่นเองนะคะโดย iPhone14 เปิดตัวไปแล้วนะคะแล้วก็เตรียมให้จองวันนี้ 9 กันยายนนะคะตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วก็จะเริ่มวางจำหน่าย 16 กันยายนนี้แต่หลายคนก็สังเกตที่ราคานะคะเพราะว่าราคาไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ปกติก็สูงอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าไปดูราคาจากอเมริกาก็คือไปดูราคาที่ประกาศเป็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ต้องบอกว่าสื่อ IT ทุกสำนักฟันธงว่าตกใจค่ะเพราะว่าไม่ได้ขึ้นราคาสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดนะคะโดย Apple เองทั้งกลุ่มที่เป็นพรีเมียมทั้ง Pro กับ Pro Max เนี่ยนะคะปกติจะขึ้นประมาณ100ดอลลาร์สหรัฐหรือ 3,600 บาทแล้วก็เราเห็นการขยับเพดานราคาสำหรับสินค้ากลุ่มพรีเมียมมาตลอดนะคะก่อนหน้านี้ถ้าไปดูกันก็จะเห็นการทลายกำแพงราคา 1,000 ดอลลาร์สหรัฐไม่กี่ปีก่อนด้วยการที่ iPhone X เนี่ยนะคะราคาเปิดตัวตอนนั้นในบ้านเราก็อยู่ที่ 4,500 บาทนะคะแต่แล้วค่ะการเปิดตัว iPhone14 สร้างเซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่าในสหรัฐไม่ได้ขึ้นราคาค่ะ iPhone14 กับ 14 Plus ราคาเริ่มต้น 799 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ iPhone14 แล้วก็ 899 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ iPhone14 Plus นะคะส่วน iPhone14 Pro 999 ดอลลาร์สหรัฐ Pro Max ก็ 1,099 ดอลลาร์สหรัฐนะคะนั่นคือราคาที่ต้องบอกว่าเหมือนกับรุ่นก่อนแต่ถ้าไปดูอัตราแลกเปลี่ยนค่ะก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยค่าเงินบาทนะคะอยู่ที่ 36 บาท 40 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เห็นเลยว่าราคา iPhone14 ในอเมริการุ่นเริ่มต้นเมื่อเราตีกลับมาเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ 33,000 บาท 36,000 บาท แล้วก็ 40,000 บาทตามลำดับ ซึ่งนี่เป็นราคาเครื่องเปล่านะคะที่ยังไม่รวมการจัดโปรโมชั่นกับโอเปอเรเตอร์ขณะที่บ้านเราเนี่ยนะคะ ไปดูแล้วราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 32,000 บาท 37,000 41,900 กับ 44,900 พูดง่ายคือถ้า turn มาเป็นเงินบาทแล้ว เอ๊ะ ทำไมถ้าไปดูรุ่นท็อปเนี่ยนะคะ ควรจะอยู่ 40,000 บาท กลับกลายเป็น 44,900 บาท ขึ้นมากว่า 12% ด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วราคาก็สูงกว่า iPhone 13 4 รุ่นเหมือนกันค่ะโดยราคาไทยเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมาจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็ถือว่าราคาขยับขึ้นมาประมาณ 2,000 บาทด้วยกัน รุ่นธรรมดาขึ้นมา 2,100 บาท 3,000 บาท รุ่นโปรก็ขึ้นมาประมาณสัก 2,000 กว่าบาทเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ซึ่งถ้าไปดูแล้วก็ถือว่าการขึ้นราคาของ iPhone ในบ้านเราถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนถูกตั้งคำถามขึ้นมา แต่ในฝั่งสหรัฐการที่คงระดับราคาไว้แบบเดิมก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ถูกต้องค่ะ เพราะตอนนี้เรากำลังทราบดีนะคะว่าทั่วโลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ความเสี่ยงที่จะ เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ การประหยัดเงินในกระเป๋าเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นพึงกระทำ แล้วก็ทำให้การตัดสินใจที่จะควักเงินซื้อมือถือเครื่องนึงต้องบอกว่าครึ่งแสนเนี่ยนะคะก็คิดแล้วคิดอีกพอสมควร Apple ก็เลยตัดสินใจกัดฟันยังคงราคาเดิมไว้สำหรับราคาที่เปิดตัวในเทอมดอลลาร์สหรัฐนะคะเพื่อแลกกับความเป็นไปได้ที่ยอดขายจะไม่ตกลงมากนักเพราะหากขึ้นราคายอดขายปรับตัวลงก็อาจจะส่งผลต่อรายได้และกำไรในท้ายที่สุดนะคะเพราะว่าตอนนี้ Apple อาจจะมองว่าเป็นการคุ้มค่าที่จะลองเสี่ยงมากกว่าเพราะอย่าลืมค่ะว่าตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้ Apple เองได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนไปด้วยซึ่งนี่เป็นเพียงการคาดเดานะคะจากสำนักสื่อต่างประเทศแต่ถามว่าเหตุผลจริงๆ Apple ก็ไม่ได้บอกไว้ว่าทำไมยังคงไว้ราคาเดิมค่ะส่วนการตีกลับมาบ้านเรานะคะถามว่าทำไมราคา iPhone ในประเทศไทยนะคะที่เป็น iPhone14 แพงขึ้นแม้ Apple จะให้ราคาเดิมนะคะสาเหตุหนึ่งที่คุยกันไปเมื่อสักครู่ก็อาจจะมาจากเงินบาทที่อ่อนค่าแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีกลยุทธ์การตลาดที่บ้านเราอาจจะต่างจากที่อื่นนะคะเพราะว่าถ้าไปเทียบค่าเงินแล้วจริงๆเงินเยนเนี่ยอ่อนค่ามากกว่าแต่ราคากลับไม่ได้สูงเท่ากับบ้านเรานะคะดร.จิติพลพฤกษาเมธานันท์ค่ะนักกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนสายพัฒนาธุรกิจบลจ. UOB ประเทศไทยจำกัดนะคะบอกว่า ปัจจัยก็มาจากความเสี่ยงของการอ่อนค่าของเงินบาทค่ะลักษณะการขายในบ้านเราก็มักจะพ่วงกับโปรโมชั่นให้กับบรรดาโอเปอเรเตอร์ด้วยดังนั้นสาเหตุที่ราคาขายในประเทศแพงขึ้นกว่าในสหรัฐก็แปลว่าค่าเงินประการหนึ่ง 2 ก็คือการเผื่อราคาไว้ คือถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าลงไปอีกเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ไม่สามารถขยับขึ้นราคาได้แล้ว ดังนั้นก็เลยเผื่อไว้เลย ส่วนประการที่ 3 เป็นเรื่องของ character การขายในประเทศไทยค่ะ เพราะว่าการพ่วงโปรโมชั่นกับบริษัทผู้ให้บริการหรือว่าโอเปอเรเตอร์ซึ่งเชื่อว่าส่วนใหญ่นะคะก็จะซื้อแบบแพ็กเกจพ่วง ผูกสัญญา 1 ปีได้ราคาเครื่องลดลงมากี่พันบาทก็ว่าไป Apple เนี่ยก็เลยมองว่าราคา Apple ตรงๆที่ซื้อผ่านเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีผลมากนัก อันนี้คือมุมมองของดร.จิติพลค่ะ ทีนี้ไปดูกันดีกว่าว่าถ้าไปเทียบกับค่าเงินเยนที่อ่อนค่าแล้ว Apple ที่ขายในญี่ปุ่นเป็นอย่างไร ข้อมูลจากเว็บไซต์ Apple ญี่ปุ่นนะคะพบว่า iPhone 14 รุ่นต่างๆเนี่ยนะคะเริ่มต้น 119,800 เยนนะคะสำหรับรุ่นแรกเลย iPhone 14 Plus เริ่มต้น 134,800 เยน แล้วก็ Pro Max เนี่ยไปอยู่ที่ 164,800 เยน ทีนี้พอไปเปรียบเทียบราคานะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็มีความใกล้เคียงกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ อย่างเช่น iPhone 14 Pro นะคะที่เริ่มต้น 149,800 เยนเนี่ยคิดเป็นเงินดอลลาร์ก็เท่ากับ 1,040 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งก็ถ้าเทียบกับราคาไทยเนี่ยไปตีเป็นเงินดอลลาร์คิดกลับไปกลายเป็น 1,150 ดอลลาร์สหรัฐ แปลว่าถ้าในเทอมดอลลาร์บ้านเราซื้อ iPhone 14 เนี่ยแพงกว่าญี่ปุ่น 100 ดอลลาร์สหรัฐในรุ่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกตั้งคำถามเพราะว่า จริงๆแล้วค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าถึง 33% แต่ค่าเงินบาทอ่อนแค่ 11.5% แต่ทำไมราคาถึงแพงกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินเพียงอย่างเดียวแล้วนะคะในขณะที่ตลาดบ้านเกิดค่ะ ถ้าไปดูนะคะ โอกาสทำกำไรก็มีไม่น้อยค่ะ ไม่ใช่แค่โทรศัพท์แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเห็นเรื่องของ Apple Watch ก็เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าไปดูเรื่องของโทรศัพท์ก่อน ตัว Apple เนี่ยตอนนี้แซง Android ขึ้นมากินส่วนแบ่งสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็จะทำให้ผู้ผลิต iPhone มีโอกาสเติบโตจากการกระจายรายได้ไปยังอุปกรณ์เสริม แล้วก็บริการสมัครสมาชิกมากขึ้นค่ะ คือตอนนี้ Apple เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกถือว่าน้อยนะคะ ข้อมูลของ Canalys ยักษ์ใหญ่ด้าน IT บอกว่า 18% เท่านั้นเองนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของปี 2022 แต่ถ้าถามว่าสิ่งที่ทำให้ Apple โตได้โดดเด่นคืออะไร ก็คือกลุ่มพรีเมียมค่ะ ที่เป็นสินค้าทำกำไรได้สูงนะคะ Apple เนี่ยครองส่วนแบ่งมากกว่า 2 ใน 3 ของสมาร์ทโฟนพรีเมียมที่ราคาสูงกว่า 600 ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรจาก Smart Watch ด้วยค่ะ เพราะว่า Smart Watch ของ Apple เนี่ยกินส่วนแบ่งมากกว่า 30% ในปีนี้นะคะ แล้วก็เทียบแล้วเนี่ยนะคะ คู่แข่ง Samsung ก็ถือว่ายังมีส่วนแบ่งมากกว่าถึง 3 เท่าด้วยกัน ค่ายเกาหลีใต้ก็มีส่วนแบ่งน้อยกว่า 10% ตามการวิจัยของทาง Counterpoint Research ด้วย Apple Watch Series ในครั้งนี้ก็ทำให้สายสปอร์ตมือไม้สั่นเหมือนกันนะคะ โดย Series 8 เริ่มต้น 899 ดอลลาร์สหรัฐราคาเท่ากับรุ่นก่อนเลยนะคะ ราคาไทยอยู่ที่เริ่มต้น 15,900 บาทสำหรับรุ่น GPS แล้วก็เริ่มต้น 19,900 บาทสำหรับ GPS บวก cellular นะคะ เพิ่มขึ้นประมาณสัก 2,000 บาทเมื่อเทียบกับซีรีส์ 7 นะคะ ส่วน Apple Watch SE Upgrade นะคะ ให้เร็วกว่ารุ่นก่อนแล้วถึง 20% เริ่มต้น 9,900 บาท แพงขึ้นไหมแพงขึ้นนะคะ กว่ารุ่นที่เปิดตัวในปี 2020 ประมาณ 500 บาทด้วยกันขณะที่ Apple เองก็อวดโฉม AirPods ด้วยนะคะ AirPods Pro 2 ค่ะ ที่น่าแปลกใจคือราคาไม่ใช่ไม่เพิ่ม ไม่ใช่ราคาคงเดิมด้วย แต่ราคาลดลงนะคะ อยู่ที่ 8,990 บาท ลดลงจาก AirPods Pro 1 ในช่วงเปิดตัว 9,490 บาทนะคะ ก่อนที่สักพักก็ลดลงมาเหลือ 8,992 บาท ซึ่ง Financial Times ก็ระบุรายงานของทิมคุกแม่ทัพของ Apple ที่กล่าวในครั้งนี้ว่าผลิตภัณฑ์ใหม่นี้แสดงเห็นถึงเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ทรงพลังของสินค้าในเครือ Apple นะคะ ซึ่ง Apple ก็พยายามเพิ่มยอดขายสัดส่วนของอุปกรณ์เสริมแล้วก็บริการให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็สามารถทำกำไรได้สูงถึง 70% ทีเดียวค่ะ ที่น่าสนใจคือลูกสาวของ Steve Jobs นะคะ ก็มีหยิกเกมหยอกนะคะโพสต์สตอรี่นะคะว่าหลังจากเธอฟังการแถลงแล้วก็การประกาศการเปลี่ยนแปลงของ iPhone รุ่น 14 รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ เธอรู้สึกการเปลี่ยนแปลงนั้นเหมือนกับเสื้อยืด 1 ตัวไปยังเสื้ออีก 1 ตัว ซึ่งเธอโชว์ 2 ตัวนั้นก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นการหยิกแกมหยอกแหละค่ะ เหมือนกับที่บางคนก็อาจจะพูดในเชิง หยิกแกมหยอกเหมือนกันว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถือว่า minor change มากๆ เมื่อเทียบกับยุคที่ Steve Jobs อยู่ แต่ที่น่าสนใจคือรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ แล้วก็สามารถทำกำไรและทำให้ Apple ก็เป็นบริษัทเบอร์ top 3 ของโลกได้ในท้ายที่สุดนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ